สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตกันต่อว่าช่วงนี้ยุทธทำอะไรนะคะ หลังจากที่หายไปนานเลยที่ไม่ได้ลงคลิปกัน ช่วงนี้ยุย้ายบ้านนะคะ เราย้ายบ้านไปเข้าที่อยู่ใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายคือโชคดีมากๆเลย ย้ายเสร็จก็คือหิมะตกแบบนี้เลยนะคะทุกคน และช่วงนี้อยู่มีฝึกงานนะคะสำหรับเทอมสองนี้จะฝึกงานที่บ้านพักคนชราทั้งหมด ห้า อาทิตย์ เลยจะแบบยุ่งๆหน่อยนะคะ เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเลย เอาจริงๆคือเหนื่อยนะคะ ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมายแต่คือฝึกงานเสร็จมันก็เหนื่อยแล้วก็แบบโอ้โห เหนื่อยจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสู้ๆ อันนี้ก็เดินทางไปฝึกงานต่อนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศการทำงานของพวกเรานะคะ ยูจะฝึกงานกับนักเรียนอีกคนนึงนะคะ เราก็เอออยู่กลุ่มด้วยกันฝึกงานด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงหิมะตกหนักสวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นสวนหลังบ้านพักคนชรานั่นเอง เราฝึกงานกันไป เราก็มีการกินอาหารนะคะ พักเที่ยงห่อข้าวมากินเองก็จะเป็นพาสต้าง่ายๆนะคะ พักเที่ยงก็จะประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เรากินข้าวอะไรเสร็จแล้วเนาะ แล้ววันนี้ก็จะมีพิเศษหน่อย ซึ่งที่บ้านพักคนชราที่ยุได้มาฝึกก็คือโชคดีมากจะมี
Мастер-класс Хермана. Och det är sjuksköterskan
คลินิกฝึกนะคะ ให้เราได้ฝึกฟรีนะ แทนที่จะได้ไปฝึกที่โรงเรียนเรามีที่นี่ก็ คือแบบโชคดีมาก
Ska ta bort eventuella blodstämmer.
เลย แล้วก็จะมีอีกนักเรียนหลายๆคนนะคะ ที่เขาฝึกงานจากที่อื่นเขาก็เดิน ทางมาฝึกที่นี่เหมือนกัน
Sen biter hon kanylen som är tunnare då.
ซึ่งเราก็โชคดีมากๆเลยที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหน
Mm.
ก็มาฝึกในตัวบ้านพักที่นี่เลยค่ะ เขาก็จะมีศูนย์ฝึกนะคะ แล้วก็มาจัดการเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราก็มีสอบปฏิบัติแบบนี้เลยนะคะ นี่จะมีแบบสอบฉีดยาแล้วก็เจาะเลือดค่ะ แล้วก็ฝึกกันไปนะคะ ก็คือแบบสนุกดีค่ะ สนุกดีแล้วก็ได้ประสบการณ์เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวันข้างหน้านะคะ
Ja, och såklart det ska stå, det
Torka.
lite kallt.
Och så gör jag ordning materialet då medan spriten torkar för jordklar.
Jag pressar lite grann.
ในตัวหุ่นก็จะประมาณนี้เลย
Känns det bra?
ก็ฉีดเข้าไปค่ะ และยายคนนี้นะคะ คือเซอร์ไพรส์มาก ถ้าสังเกตดูดีคือแกหายใจได้นะทุกคน แล้วก็กระพริบตา ไอเรามาเห็นนี่ก็คือแบบตกใจนิดนึง แล้วก็เลยแอบถ่ายมานะคะ สำหรับเลิกงานวันนี้เราก็มีภารกิจที่จะไปทำกันก็คือซื้อของเข้าบ้านค่ะ เอาของมาเติมเต็มนะคะ วันเงินเดือนออกก็ต้องไปมีการช้อปปิ้งใหญ่ต่อเดือนนะคะ หนึ่งครั้งต่อเดือนเราจะไปซื้อของมาเติมในบ้านกัน แล้วก็วันนี้จะไปหลายที่มากๆเลยก็คือไปซื้อผักอีกที่หนึ่ง แล้วก็ไปซื้อเนื้ออีกที่หนึ่ง แล้วก็ซื้อของใช้ในบ้านอีกที่นะคะ เราไปสามที่กันเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็ดีใจมากๆเลยก็คือเราจะได้กินถั่วนั่นเองนะคะ ซึ่งเราโชคดีมากๆเลยไปเจอที่ร้านแขกที่เขาขายในร้านตามห้างนะคะ เขาขายราคาไม่แพงมากนะ เขาขายเป็นกิโลนะ กิโลละเจ็ดสิบเก้าโครนก็คือแบบโอ้โหรีบหยิบมาซะไวเลย แล้วมันก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าเมนูวันนี้ก็จะทำเมนูง่ายๆเลยก็คือฉลองครัวใหม่นะคะ เป็นเมนูปีกไก่ทอด แล้วก็ตำแครอทนะคะ ไม่มีมะละกอเนาะ เราก็ไม่ต้องง้อ เอาเป็นแครอทแทนค่ะ มันก็อร่อยเหมือนกันจ้า ก็คือสำหรับยุแล้วก็คือคิดว่ามันโอเคอยู่นะ จากคนที่ไม่เคยชอบกินแครอทสดๆ หรือมะเขือเทศสดๆนะทุกคน แต่พอเราเอาพวกเมนูเนี้ยมาประดิษฐ์เป็นเมนูส้มตำมันก็เข้ากันได้ มันไปได้กินได้อยู่ค่ะสำหรับชมในตัวบ้านเดี๋ยวอีกสักพักยุจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมเนื่องจากเรายังตกแต่งไม่เสร็จอะไรประมาณนี้เนาะ ยังมีอีกหลายที่อย่างเช่นติดผ้ามงผ้าม่านอะไรอย่างนี้เรายังไม่ได้ทำให้เสร็จนะคะ ก็เลยแบบโอเคยังไม่ถ่ายดีกว่าเนาะ อันนี้เรามาตำส้มตำกินกันค่ะ เดี๋ยวก็ลูกเขาก็ช่วยอย่างเช่นเคยนะ ก็ให้เขาเรียนรู้ไปเราก็สอนให้เขา แต่เขากินยังไม่เป็นนะคะ ก็อยากให้ลองกินดู แต่ก็ยังกินไม่เป็นอยู่ดีเลยค่ะ สำหรับตำวันนี้นะคะ ก็คือตำแครอท ซึ่งไม่มีมะละกอเนาะ ก็เอาแครอทไปพลางๆ แต่มันก็อร่อยใช้ได้
สนุกไหม สนุกไหมเออ
เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเราประดิษฐ์มาจากเส้นแครอท โอ้โห อร่อยนะคะ นี่ขอบอกเลยหน้าตาไก่ทอดก็แบบทอดด่วนๆก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ราดน้ำปลาไปหน่อยๆจ้า เอาล่ะ ดูสีสันกันเอง อร่อยหรือไม่อร่อย แต่สำหรับเรา โอ้โห ดูสิทุกคน น้ำลายเยอะจ้า และตอนนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ